สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม กับบรรยากาศ ตอนนี้อยู่อุบลก็เป็นเวลาประมาณ อ่าตีห้าห้าสิบครับสิหกโมงเช้าแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้ อ่าฮอดหกโมงดี นะ หลังจากที่เมื่อคืนเดินทาง เข้าบ้านแบบมืดๆมัวๆครับ เป็นงานแรกครับที่เข้าบ้านดึกๆดื่นๆนะครับผม แต่ว่ามันก็ออกไปเฮ็ดงานสายจริงๆนะครับ โน่นรถเกี่ยวอีกคันก็จอดอยู่โน่น เดี๋ยวสิทำการ ซ่อมคันนั้น ให้เพิ่น นะครับโดยการถอดเอาชุด ลูกปืนออกโอ้เมื่อวานนี้โค้มต่อ โค้มต่อสองต่อ นะครับ อ่าต่อแรก เฉียดฉิวครับนิดเดียวเบียดคางนะครับ ต่อที่สอง อ่า มันเป็นต่อฝังดินเนาะก็แล่น แล่นขามไปแบบ แบบกุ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 บขึ้นไป นิดนึงนะครับส่วนต่อ อ่า ต่อสุดท้ายนี่แม่นถอยหลังชนครับถอยหลัง ถอยหลัง มันมันเป็นต่อเขาเรียกเขาเรียกว่าต่อจมดินเนาะต่อจมน้ำถอยหลังไปเบียดไปชนโอ้ย หามันนี่ ครับ วันนี้ก็ รอเบิ้งครับบ่ฮู้ว่าจะ อ่าได้ มีงานออกบ่ ถ้าเบิ้งกัน ของ อ่าเฒ่าแก่อ้นเพิ่น เพิ่นสิเปลี่ยนสกรูครับเปลี่ยนสกรู เดี๋ยวเอาขา ตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง ปวดแข้งปวดขา อันนี้บ้านใหญ่ก็มีแค่ แม่กับพ่อนอนครับ ส่วน ผมนอนอยู่บ้านหลังน้อยนะครับ ผมนอนอยู่บ้านหลังเล็กนี้ เดี๋ยวสิไปทำการ เอา ลูกปืนออกให้เพิ่น มันแข็งมันมัน อันนี้บ่ฮู้จะถอดออกได้บ่ครับ นี่ เอ แปดสิบสอง วี ยันมานี่ เฮ้ยมันยังละถัง
ไปหน้าตัวพ่อมาไปมื้อนี้
โอ้พอบ่ไปก็เลยสิไปก่อน
อืม
เอายังเอายายงัวบ่ หรือเอาคุ้ยออกออกคอก
เอาออกคอก
โอ้ถังนี่ไปเอาคุ้ยออกคอก
ไม่รู้ว่าจ้างว่าไงตัดหญ้าไว้ยังว่า
เด้อ
เออ
อันมองไปเกี่ยวกับหญ้าหลายพอดีดิ
เออโอเกี่ยวหญ้าหลายพอดี
อืม เพิ่นพากันลื้อใส่ลื้อพุงไว้พี่น้อง
อืมเต็มหนึ่ง
อืมจักสิใส่ได้บ่ได้ว่าซั่นว่า ถอดเลย <laughs> เอาอันใด ผมเบิ่งนำกันเอา ให้เรายี่ใส่ล่ะตัวนั้น
โอ้มีแขนลง
มาเดี๋ยวสิทำการถอด มันต้องถอดได้ไหม ให้เบอร์สิบเบอร์สิบสองเด้เนาะ ตัวยึดหัวมัน มา
เดี๋ยวจะไปตีสุ่มแล้ว
<laughs> นี่ครับ ปัญหาของเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง พากันลื้อไว้แล้วจักสิใส่ได้บ่บูเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่ากูต้องลูกเป็นโค้ง
รูปหยุดคมดิ นี่ครับ นี่แหละ วิธีการ เสริมเกลียวเสริมสกรูนะครับ นี่เบิ่งไว้ สำหรับ ผู้ใดที่ งบหน่อย แต่ว่าอันนี้ ช่างอ้นเพิ่น เสริมไว้ได้สองปีแล้ว มัน มันเริ่มสิมีกลิ่นเหม็นไหม้ <laughs> มันเริ่มสิสิขัวเข้าแล้วนะ เพิ่นก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่ทั้งสองตัวเลยตัวละจักบาท
พันกว่าบาท
แสดงว่าเมื่อวานนี้ลงทุนไปหกพันหมดตัวสั่น
เกือบเจ็ดพันเนาะ
<laughs>
ปืนไม่ครับก็ปืนมานำบาทนี่
เออ
เขาก็ใส่ถุงให้ก็เลย
ออกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ง่ายๆ แต่ว่าก็ด้วยความที่เฮาบ่ฮู้เนาะ ผู้บ่ฮู้มีน็อตเบอร์สิบสองยาวกว่านี้วะ ออกแล้วพี่น้อง
ยังหาได้ลูกที่มี
บ่ต้องบอกพ่อใหญ่เทียนเด้อ เดี๋ยวเราสิจำได้
ให้เราหูโค้งอยู่หั่นล่ะ
อืมให้เรางมๆเท้าไว้ นี่เบอร์สิบสองยาวก็ได้เนาะ เอาบัดเจ้าจะเพิ่งเจ้าอย่าเพิ่งเจ้ามาจับให้ผมก่อน เอามาจับให้ผมกัน เอาบ่ต้องก็ได้ ออกแล้วครับพี่น้อง
บอกแล้ว
นี่ ซ้ำนี่แหละ บ่มีหยังครับมันบ่มีอะหยัง เราก็มาใส่ของใหม่เลย เห็นไหมเขียนต้องงง
เดี๋ยวเรางงซะก่อน
อืม ออกจังไหนวะ อืม เอา ตัวใส่ไปน้ำเนี่ย เออนั่นแหละ
พอแล้ว
<laughs> ตัวไว้
หน้าไปสูงหลายอะไรอยู่แต่ว่าเนี่ยมัน
โอ้ยมัน
มันน่าหลายเจ้านะมันกินไปพุทธสามงาน
แมนมันมาล็อกก๊อกแก๊ก
พุทธสามงานพุทธเครื่องไรอยู่นะเอ้ย มันคิดร่วมด้วยกันเมื่อไหร่ละอยู่นะ
มันมันอันนี้ตัวมันมาลองกองแกงไว้เรื่อยๆ
เออไอ้ที่ที่ละวันมันก็มันก็กินไปอีกแหละ สามงานเห็นปะ
อืม เพิ่นว่ามันมันอุดหัวไว้ซื่อไว้ติ
อืม
โอ้
แต่เบิ่งก็ไปเจออะไรอยู่
อ๋อ มันดูด เราก็ตั้งเอาบัดนี้ ตั้งบ่ให้มันชิดหลาย ตัวนี้มันเป็นตัวตั้งเซ็นเซอร์ตัว ก็ข้างนี้
เส้นสื่ออีหยังมัน
เซ็นเซอร์สกรูเด้เวลาสกรูเข้าติดนี่ห้องติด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 
เวลากูติด ว่าจะกูเขาเต็ม
เวลาสกรูติด ผมก็บ่ฮู้เด้อว่ามัน มันต้องตั้งเอาเด้อ
ครับ
เจ้าตั้งเอาเด้อถ้าเกิดเจ้าใส่แล้วมันอันถ้าเกิดสกรูมันห้องอะนะ ติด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 นะเฮาก็เฮาก็มาตั้งตัวนี้เอา เพราะว่าผมบ่ฮู้ว่าอัน ไอ้ ของยันมานี่มันมันตั้งห่างส่ำใดหั้นนะ เจ้าก็ ใส่เข้าไปก่อนถ้ามันบ่ฮ้องก็ดีไป ถ้ามันฮ้องก็คือแสดงว่า เราต้องตั้งสกรู หน้ามีแดงมาที่มือนี่
ครับ
หน้ามีแดงเกี่ยวง่ายดอกกบใหม่บ่หลาย
โอ้โห
<laughs> ผมว่าพ่อเขาลงสามไห้ มืดเลย
มันล่มเบิดเลยเด้
ของมีแดงนะ
เออ
นี่ ทงใดทงน้องเมา
แม่
ส่วนมากมันสิล่มอยู่ให้ลอกกับไผ่เพิ่นน่ะนะ
มันเป็นเพิ่นใส่เขาสูงเด้ปี
เจ้ จ้อยเพิ่นเอารถตะโอ่งตัวไปเกี่ยว ถ้า เพิ่นว่า บ่ฮู้เพิ่นแล้วบ่ฮู้ว่าซั่นว่า ตาลูกเจ้าว่า คุ้มไปคุ้มบ่ได้สร้างบ่ เอาเบอร์สิบไปใช้แล้วบัดนี้ อ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย มีหยังซอยกันก็ซอยพี่น้องเอ้ย มันบ่ยาก ยามแล้งก็เป็นช่างเฮ็ดเรือน ฮอด ฮอดยามฤดูกาลเกี่ยวข้าวเป็นช่างซ่อมรถ เรียบร้อย
ไม่หลายลุง แต่ตอนเพิ่นเอาใส่ก่อนในสุดอันคันมันบ่ได้หาคนสิเอิ้นลุงใหม่
เออ เป็นมันใส่เข้าไปก่อน นี่ครับเรียบร้อยครับผมพี่น้อง แค่ อยู่กับการตัดสินใจซื่อเพราะว่าลางเที่ยเพิ่นบ่เคยถอด เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็บ่เคยถอด
เพิ่นก็บ่
เพิ่นก็ย้าน ย้านมันแตก ย้านมันไอ้นี่เฮาก็มีโซแน็กเฮาก็มาฉีดใส่ ปื๊ดเข้าไป เฮาก็ดูดออกเลยครับขันดูดออก เป็นเป็นชุดลูกปืนครับ เป็นชุดลูกปืน นี่ ชุดลูกปืนนี่ ให้ล่ะฟังหน่อย ตัวใดล่ะว่าหัน โอ้นี่หอยมันคือหลายตัวแท้ หึ โอ้ สามท่อนบุตัวนี้อยู่นี่
อืมไปขายแม่ก็มี ตัวนี้ต้องขึ้นตู้ตัวตัวยาวนี่
โอ้ขึ้นตู้มันยาวก็คู่บ่ตาพุ่นเนาะ นี่ครับมันก็มีแค่นี้ครับบ่มีหยังหลาย นะครับมันเป็น อ่า เขาเอิ้นว่า อ่าตัวสัมผัสหัวเซ็นเซอร์อยู่นี่ ตัวนี้นะครับ เวลา เขาติดปุ๊บหรือว่าเขาตั้งชิดเกินไป มันก็จะฮ้องตีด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 แต่ว่าหยันมาผมก็บ่ฮู้เพราะว่านี่มันเซ็นเซอร์มันเป็นแบบนี้ หยันมามันเซ็นเซอร์มันยิงเข้าทั้งข้าง ผมก็เลยผมคิดว่าความห่าง ความห่างของมันนี่มันน่าสิตั้งมาแบบมาตรฐานแล้ว มันบ่น่าจะได้ขยับ ขยับดูคือคูโบต้านะครับ คูโบต้านี่ต้องแบบ แค่ ใบเลื่อย ความห่างของเซ็นเซอร์
อืม
กับหัวสกรูแค่ใบเลื่อย อันนี้อีหยังซะนี่
ของรถไถ
โอ้เป็นปิ้นเป็นบูทเอ็นเป็นเป็นแหวนแป้นแหวน
แม่นของบู
ยังมันบ่ออก
อืมอะไร
มันบ่ออกเจ้าก็บิดโต ไข่กระบอกไหม เวลาไหมเจ้าไข่กระบอกเอา นี่นะไข่กระบอกแบบนี้ มันมีอากาศ เจ้าเจ้าดูดเอาบ่
อืม
<laughs> แต่น่าดูดเอาเป็นแบบนี้นะ อ่า
มาแล้วบ่ เออคือแล้วไม่ไม่ไม่
ใช่ มันเป็น เป็นอีหลอดเลย
อืม
โอ้
ฝุ่นเขาตารางรถนี้
ถ้าดูดเอามันเป็นแบบนี้ มันหลายมันบ่เต็มกระบอกขึ้น น่ะว่าเลย
หน่อยๆนึงติ
เจบีบ่เต็มกระบอก เอาไหม มือจกไว้ มันเป็นเจระบีด้วยในกระบอก
มันอยู่ในมันอยู่หลังมันอยู่
เพราะเพราะเอา เออ เจระบีมันเต็มกระบอก อืม ที่ข้างหลังเจ้าเอาปอเสาดึงให้มันปิ่นออกข้าง ออกให้มันแปะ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 ออกไปเลย
อืม
นี่ล่ะเพื่ออะไร
อืม
เพื่ออะไรให้มันเหมือนได้กระบอกเวลาเขาอัดปุ๊บมันจะบ่หย่อนกลับลมมันหย่อนมันก็ดูดกลับปึ๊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 บมันก็ไปเต็มเรื่อยไป
อืม อืม
มันจะเต็มไปเรื่อยเลย วันนี้เวลาเขามันเต็มไปเรื่อยเวลาจะถอดกระบอกจะต้องถอดทีมัน อืม เอาคีมจับตัวนี้หมุนตัวนี้ออกส่งกระบอกออก
ออกไปเลย
อืม
ล้างให้สะอาด
ล่างกระบอกอืม เอาล่องล่องยัดยัดเข้าไปรวด คันคันเจ้าก็อยากเอามือโจกมือรุ่นจะเอาซ้อนเข้าไป
มือท่าหอดแก็บเนาะ
โอ้ เอาสั่นกันว่าท่าแฟบ <laughs> อันนี้ โอ้ยน้ำแฟบถังจะบีเก้านั่น ขวดออกดีๆเอาแฟบล่างแล้วบัดเอาตั้ง เอาใส่แฟบมาตั้งไว้กับฟองน้ำฟองน้ำฉาบปูนเท่านั้น
เออ
นั่นแหละ ผมก็เออผมก็เฮ็ดไป
ดี
แค่ล่างว่าแต่จุ่มจุ่มมือเรียบร้อย เพิ่นอัดจระบีครับ บนบ่ใส่น้ำแฟบเด้เพิ่น ยาวเลย
อืมเปล่า
คุณ ยกตัวเอาตัวเอาเฮ็ดให้มันไอ้นี่จักหน่อยให้มันบุ่มๆขึ้นมาแบบ นุ่นๆจักหน่อย เออเอาน้อยๆเพื่อหยังตีเพื่อให้มันให้มันอัดหัวกระบอกเออนั่นแหละ ขันเข้าไปบัดเออเพราะว่า
พอ
มันยังอัดง่าย <laughs> ตัวอย่างเดียว <laughs> มันจะยิ่งยิ่งกระบอกง่าย ย้อนว่าอยู่น้ำรถเกี่ยวหลายปีนี่แหละก็เลย กลายเป็นผู้ช่ำชองในการอัดกระบอกจระบีเลย <laughs> เอา กดลงบัด บีบเนี่ยบีบตัวนั้นปั๊บก็กดฟืดลงไปเลยเออมันจังไล่อากาศได้เร็ว
เนี่ยออกแล้ว
เห็นว่าโอ้ย
<laughs> ในการ
<laughs> ก็เกี่ยวง่ายอยู่เขาปีนี้ มันน้ำมันหลาย นะครับน้ำมันหลายรถมันแล่นมันแล่นสบายมันบ่เปลือง ช่วงล่างก็บ่หมดเร็ว คันคือจังปีว่างหันนี่โอ้ย วันแต่สิให้ทั้งขับทั้งซ่อมไปนำ ปีนี้ก็ ยามมื้อเช้าก็เช็คธรรมดาปกติ แต่ว่าปีนี้เพิ่นหมานกว่าหมู่เลยหมานแต่หน้าทงแรกเลยนี่ <laughs> หมดไป หกเจ็ดพันเมื่อวานว่าซั่น ไหนๆได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดมันหมดแล้วเนาะ
ถ้ามันหอตัง
อืมซ้ำมันบ่ทันได้ลงเขาใหญ่
ถ้าแม่นสั่งอันนั้นมากเลยเขาว่าเปลี่ยนหรือได้เกียนก็ได้ถ้ามันมาหอด
เออเขาก็มาถอดใส่เลย
เออถ้าแม่นว่าคนมันไปมาบอกว่าเขาว่าเขาสิมาถอดใส่ให้ไหม
เออ ใครอยู่มันรับผิดชอบหน้าที่มันอยู่ แต่ว่ายางมันนี่ ยางมันหนามันใหญ่อีหลียันมา ว่านแต่ยางรถเก้าหารถร้อยหาเว้ย
อืม
อัจจระบีก็ได้คันออกหมดได้อันนี้อันอันนั้นเพิ่นไหม
ดอกเกียน
โอ้ย
<laughs>
มันขายไปแล้วตีรถคันนั้น
ขายแล้ว
โอ้
เมื่อวานแกให้เหลือไปขาย
เออ
บ่แม่นบ่แม่นสิแกให้เหลือบ่รถคันนี้บ่แม่น
เออแก้ไปขาย
<laughs> แกไปขาย
อืม คือบ่บอกมันแกมาเปลี่ยนผมเนี่ย ของผมยังดามให้ก็รถถังมาเถอะ
เออเพิ่นว่าสามหมื่นก็บ่แพง
เส้นเลยนะ
เยี่ยมเลยอืม
อืม
นี่ห้องพันพันเกียวยังอยู่อยู่
มันต้องอยู่ มันมีน็อตตัวเดียวเนาะ โอ้ยเว้ย ยันมานี่มันน่าเทียดคู่สองตัว
บ่ลักแกนตัวนี้มันมันมาเป่าเหมือนนั่นนะเดี๋ยวมันจะหลมแน่
อืมโอ้ตอนที่อันเอาผ้ากันเอาออกตอนนั้น
เออ
ตาบตาบไปซื้อตัวตาบมา โอ้ตาบใหญ่บัดนี้ก็จักสิมีบ่มีดอก <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ พี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับ แสงแดดออกแล้วครับผมแสงตะเวนจ้า น้องอยากกันน้ำตาบ่ไหว หาที่มันสดใส ขึ้นแล้วครับแสงแดดขึ้นแล้วพระอาทิตย์สดส่อง เรียบร้อยพี่น้อง ผมก็จะทำการ ทำความสะอาดรถก่อน เฮ้ย เจอกันไหมคลิปหน้าครับผม ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ฝากไว้หลายๆท่านหลายๆคนนะพี่น้องเด้อ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับบาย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 นะครับ ขอให้พี่ๆน้องทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ให้มีเงินให้ให้มีเงินมีทอง ใส่หลายๆนะครับ เป็นหยังหลอดหืม